อีซูซุคาเมโอ ตอนที่ไปดูงาน เอาออกมาขาย 1 0 5 0 ก็คือบวกข้างใน เอาออกมาขาย15 คัน ที่เหลือไม่ขาย เป็นรถที่ได้คุณภาพที่สุดในโลก คาเมโอนะ ประหยัดน้ำมัน แต่อาจจะมีข้อเสียอยู่ช่วงล่างเฉยๆ เพราะว่าไม่ใช่รถบรรทุก เป็นรถยนต์ส่วนบุคคลนั่ง ไม่สามารถที่จะวิ่งไกลได้ ไม่สามารถที่จะวิ่งข้ามประเทศได้ รถอีซูซุคาเมโอนะ เบื้องนี้นะครับ เอาไว้ให้พนักงานบริษัทอีซูซุตรีเพชรทีนี้กูไม่ได้โค้งคำนับใคร แค่กูผันลิ้นไม่ได้เฉยๆนะ แล้วทีนี้นี่ มินิบิ๊กซีนี่ ปั๊มบางจาก